โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ Dragon Ball กันต่อ สำหรับวันนี้เราก็จะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพี่เทนชินฮังนะฮะ ซึ่งก็เป็น What if ที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ หากเทนชินฮังนะฮะ พลังที่หลับไหลอยู่นั้นตื่นขึ้น ถ้าหากว่าใครฟังคลิปที่ผมเคยกล่าวถึงเทนชินฮังไปแล้วก็จะรู้ว่าแท้ที่จริงนะฮะ เขาไม่ใช่มนุษย์โลกเต็มร้อย แต่ว่าจะมีเชื้อสายของเผ่าสามตาอยู่ในตัวนะฮะว่ากันว่าถ้าหากว่าพลังนั้นมันตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือจะทำให้เทนชินฮังเนี่ยเก่งขึ้นมากเลย แต่เพราะว่าในเนื้อเรื่องหลักนะฮะโดนผู้เฒ่านกกระเรียนเนี่ยจับไปสอนแล้วก็ไปเลี้ยงผิดวิธีก็เลยทำให้เทนชินฮังนะฮะสูญเสียพลังนั่นไปตลอดกาลแต่ถ้าหากเราสมมุติว่าเทนชินฮังใน What If เนี้ยไม่เคยเสียพลังนั้นไปล่ะ มันจะเป็นยังไงนะฮะเราก็ลองมาฟังกันเลยดีกว่า หลังจากการต่อสู้กับโกคูในศึกชิงเจ้ายุทธภพนะฮะเทนชินฮังก็เลยเริ่มเข้าสู่ด้านดีแล้วก็ละทิ้งด้านชั่วไป หลายปีต่อมาโกคูแล้วก็เทนชินฮังได้เจอกันอีกครั้งในศึกชิงประลองเจ้ายุทธภพครั้งที่ 23 โกคูแล้วก็เทนชินฮังนะฮะก็เลยได้ต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งซงฉันดีใจที่เราได้เจอกันอีกนะ มาสะสางศึกเมื่อครั้งที่แล้วให้มันจบๆก่อนดีกว่า เทนชินฮังกล่าวอย่างตื่นเต้น เราก็เหมือนกัน คราวก่อนผลออกมาไม่ค่อยชัดเจน แต่คราวนี้แหละโกคูพูดอย่างตื่นเต้นเช่นกัน ทั้งสองต่อสู้กันอย่างสูสีนะฮะจนกระทั่งโกคูถอดเครื่องถ่วงน้ำหนักออก และเป็นฝ่ายไล่ต้อนเทนชินฮัง ร้ายกาจจริงๆ สมแล้วที่ไปฝึกกับพระเจ้ามา เทนชินฮังคิดในใจนะฮะระหว่างที่ลุกลับกันอยู่นั้นนะฮะโกคูก็เห็นช่องโหว่และก็ใช้ศอกนะฮะกระแทกลิ้นปี่เทนชินฮังจนสลบไป ผู้เข้าแข่งขันเทนชินฮังล้มลงไปแล้ว จะทำเริ่มการนับ 1 2 3 ระหว่างหมดสตินะฮะเทนชินฮังเนี่ยก็ได้เห็นภาพนิมิตอะไรบางอย่าง ภาพที่เทนชินฮังเห็นนะฮะก็คือยักษ์ตัวใหญ่ที่มีสีแขนสามตา แล้วก็มีผิวสีน้ำเงินจ้องมาที่เขานะฮะเทนชินฮังไม่ได้รู้สึกหวาดกลัว แต่เกิดความรู้สึกคุ้นเคยและก็คิดถึง ทันใดนั้นยักษ์ที่เขาเห็นนะก็ได้ส่งพลังมาให้เขาอย่างมหาศาล เทนชินฮังจึงตื่นขึ้นมาขณะนับได้9นะฮะแล้วก็เข้าเล่นงานโกคูอย่างรวดเร็ว มันเร็วจนขนาดจนโกคูเนี่ยหลบไม่ทันแล้วก็โดนกระแทกตกเวทีไป สุดยอดเทนชินฮัง เราไม่นึกเลยว่านายจะปิดซ่อนพลังไว้ขนาดนี้ โกคูพูดอย่างตื่นเต้นนะฮะ ไม่ใช่นะทรงคือฉันน่ะ เทนชินฮังพูดไปแล้วก็ยกสองมือขึ้นมาดูนะฮะแบบไม่อยากจะเชื่อตัวเองว่าตัวเองจะเก่งขนาดนี้ได้ ภาพที่เราเห็นนั่นมันอะไรกัน เราทำอะไรไปเมื่อครู่นี้เราไม่รู้ตัวเลย เทนชินฮังคิดในใจ นั่นจึงทำให้เทนชินฮังนะฮะเป็นคนที่ได้ไปต่อสู้กับพิโกโร่แทนโกคูในรอบชิงชนะเลิศ ไม่เลวนี่ข้าอยากจะขอชมเชยพลังนั่นอีกสักครั้งหนึ่งพิโกโร่กล่าวนะฮะเทนชินฮังไม่ตอบแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารับมือคู่ต่อสู้การต่อสู้จึงเริ่มขึ้นนะฮะแต่เทนชินฮังเนี่ยก็เป็นฝ่ายตั้งรับอยู่ฝ่ายเดียวเป็นอะไรไปล่ะจะออมมือไปถึงไหนพิโกโร่พูดไปแล้วก็จู่โจมไปพลางเทนชินฮังนะฮะพยายามทำความเข้าใจกับสภาวะเมื่อครู่แต่เพราะว่าโดนพิโกโร่ไล่ต้อนอยู่ด้วยมันก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะฮะถ้าแกไม่คิดจะเอาจริงก็ไปตายซะพิโกโร่รวบรวมพลังและก็ยิงออกมาอย่างรุนแรงมันอันตรายถึงขนาดที่ว่าหากเทนชินฮังโดนเข้าไปเนี่ยก็คงจะไม่รอดนะฮะแย่ละสิหลบไม่ทันแล้วเทนชินฮังคิดในใจแต่ในขณะที่พลังนั่นกำลังจะมาถึงตัวนะฮะทุกๆอย่างมันก็เหมือนกับว่าหยุดนิ่งลงตาที่3ของเขาเนี่ยมีปฏิกิริยาแล้วก็เรืองแสงขึ้นมานะฮะภาพที่เทนชินฮังเห็นก็คืออนาคตอันหลายรูปแบบมีทั้งดีและก็ไม่ดีปะปนกันไปเขาเห็นว่าหากหลบพลังของพิโกโร่ไปด้านขวานะฮะพิโกโร่จะดักจู่โจมซ้ำนั่นจึงทำให้เทนชินฮังนะคิดที่จะหลบไปทางซ้ายแทนพอตัดสินใจที่จะหลบเวลาที่หยุดนิ่งก็เริ่มเดินอีกครั้งและทำให้เทนชินฮังนะฮะหลบพลังของพิโกโร่ไปได้อย่างหวุดหวิดชิถ้าหลบไปทางขวาแล้วก็มันก็คงเสร็จข้าไปแล้วพิโกโร่คิดในใจเทนชินฮังไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือพลังของตาที่3ของเขานะฮะเขาจึงลองจับสัมผัสแบบเมื่อกี้และก็ทำแบบนั้นดูอีกครั้งหนึ่งพิโกโร่คราวนี้นะฮะบุกเข้ามาประชิดหวังจะสู้ตรงๆแสงจากตาที่3ก็ทำงานอีกครั้งเช่นกันคราวนี้พิโกโร่จะมีช่องโหว่นะฮะอยู่ที่หน้าอกข้างซ้ายหลังจากปล่อยหมัดที่5ออกมาเทนชินฮังจึงทำการหลบ5หมัดนะฮะแล้วก็ใช้พลังดัชนีเนี่ยยิงเข้าอกซ้ายพิโกโร่เข้าเต็มๆปะเป็นไปไม่ได้พิโกโร่โดนเล่นงานกลับอย่างไม่อยากจะยอมรับนะฮะ การต่อสู้ดำเนินไปราว1ชั่วโมงและก็ผู้ที่กำชัยไปในท้ายที่สุดก็คือเทนชินฮังพวกโกคูคูริลินเจ้าสึยามฉาต่างดีใจกับแชมป์ของปีนี้นะฮะโกคูจึงทำการดึงพระเจ้าออกมาจากปากพิโกโร่นะฮะที่พิโกโร่กลืนขวดเข้าไปและตัดสินใจที่จะปล่อยพิโกโร่ไปนะฮะแต่คนอื่นรวมถึงพระเจ้าเหมือนจะคัดค้านนะฮะขณะที่เทนชินฮังเนี่ยก็คิดที่จะคัดค้านเช่นกันแต่ว่าแสงจากตาที่3เนี่ยก็ได้แสดงอนาคตที่ปล่อยพิโกโร่ออกไปให้เขาได้เห็นนะฮะภาพที่เห็นก็คือพิโกโร่เนี่ยได้กลายเป็นคนดีและก็ปกป้องโกฮังไว้แต่ถ้าหากพิโกโร่ตายตั้งแต่จุดนี้นะฮะทุกๆอย่างเนี่ยจะจบสิ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั่นจึงทำให้เทนชินฮังนะเห็นด้วยกับโกคูที่จะปล่อยพิโกโร่ไปหลังจากนั้นนะฮะเทนชินฮังเนี่ยจึงพยายามทำความเข้าใจกับพลังซ่อนเร้นใหม่ของตัวเองเขารู้ว่าเขาสามารถเห็นอนาคตได้แต่ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆก่อนหน้านั้นเท่านั้นนะฮะจะมีแค่นานๆครั้งจริงๆที่เขาจะสามารถเห็นอนาคตไกลๆได้ นอกจากฝึกวิชาแล้วนะฮะคราวนี้เทนชินฮังจึงพยายามฝึกปรือพลังใหม่ที่ว่าจนเริ่มขยายขอบเขตในการเห็นอนาคตได้ไกลขึ้นเรื่อยๆนะฮะวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังฝึกอยู่กับเจ้าสึนะฮะเทนชินฮังเห็นภาพโกคูตายด้วยฝีมือของลาดิชนะฮะจึงเกือบที่จะทำให้เทนชินฮังเนี่ยคิดที่จะไปช่วยแต่พอทำความเข้าใจดีๆนะฮะว่าถ้าหากไปช่วยโกคูนะฮะโกคูเนี่ยก็จะไม่ได้ไปฝึกกับท่านเจ้าพิภพหลังจากที่ตายไปแล้วเขาก็เลยเลือกที่จะปล่อยให้โกคูต้องตายตามชะตากรรมที่กำหนดนะฮะเพื่อรับศึกที่ใหญ่ยิ่งกว่านั่นก็คือการมาของเบจิต้าและก็นัปปะ ในวันที่เบจิต้ากับนัปปะมาถึงนะฮะทุกๆคนเลยมารอรับมือชาวไซย่าทั้งสองเทนชินฮังเห็นว่าหยำฉาจะต้องตายด้วยฝีมือของไซไบแมนนะฮะจึงเตือนหยำฉาว่าอย่าออกไปสู้นะเดี๋ยวปราบไซไบแมนให้เองทำให้เทนชินฮังเนี่ยเป็นคนปราบไซไบแมนทุกตัวด้วยตัวคนเดียวนะฮะและก็ทำให้นัปปะต้องออกมาต่อสู้เทนชินฮังใช้พลังจากตาที่ 3 อีกครั้งนะฮะเขาเห็นภาพที่ตัวเองเนี่ยจะโดนเล่นงานจนแขนขาดจึงพยายามหลบทุกการโจมตีของนัปปะเพื่อถ่วงเวลาจนกว่าโกคูจะมาถึงนะฮะทุกๆอย่างเนี่ยมันออกมาดีตามที่เทนชินฮังเล็งไว้เลยเพราะว่าจากนิมิตที่เขาได้เห็นนะฮะทุกๆคนเนี่ยแทบจะตายกันหมดเลยแต่ตอนนี้นอกจากยำชากับเจ้าสื่อจะยังไม่ตายแล้วนะฮะตัวเขาเองก็ยังคงปลอดภัยเพียงแต่ว่าภาพนิมิตถัดไปเนี่ยทำให้เขาต้องตกใจไม่น้อยนั่นก็คือการตายของพิโกโร่ที่ต้องปกป้องโกฮังจากฝีมือนัปปะนะฮะในจังหวะที่นัปปะกำลังจะปล่อยพลังใส่พิโกโร่นั่นจึงทำให้เทนชินฮังรีบใช้หมัดตะวันทำให้นัปปะแสบตาและก็เปลี่ยนอนาคตได้อีกครั้งหนึ่งทุกอย่างออกมาดีนะฮะจนโกคูเนี่ยออกมาปราบนัปปะได้เบจิต้าปางตายแล้วก็หนีกลับไปดาวฟรีเซอร์เทนชินฮังคิดว่าทุกอย่างมันคงจะออกมาดีนะฮะแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยหลายเดือนถัดมานะฮะกองทัพฟรีเซอร์บุกมายังโลกเพื่อตามหาดราก้อนบอลพวกโกคูและคนอื่นๆเนี่ยถูกฟรีเซอร์ฆ่าตายหมดอย่างง่ายดายเทนชินฮังถึงขั้นเข่าทรุดด้วยความเสียใจและคิดว่าเขาทำอะไรพลาดตรงไหนวะเนี่ยจู่ๆนะฮะแสงจากตาที่3เนี่ยมันก็ฉายออกมาอีกครั้งหนึ่งภาพที่เห็นก็คืออีกอนาคตหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าพิโกโร่ตายไปด้วยฝีมือนัปปะจะทำให้พวกฟรีเซอร์ตัดสินใจที่จะไปดาวนาเมกแทนแต่แล้วมันยังไงล่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าทันใดนั้นนะฮะจู่ๆสติของเทนชินฮังเนี่ยมันก็หลุดลอยไปรู้ตัวอีกทีนะภาพก็ตัดมาช่วงสู้กับนัปปะอีกครั้งหนึ่งพอดีเลยและเป็นช่วงที่นัปปะเนี่ยกำลังจะฆ่าพิโกโร่แม้ว่าจะไม่รู้ว่ากลับมายังอดีตได้ยังไงนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยเขาจำใจต้องปล่อยพิโกโร่ให้ตายตามนิมิตที่เห็นหลังจากตัดสินใจแบบนั้นนะฮะคราวนี้โลกก็คงจะพ้นภัยจากกองทัพฟรีเซอร์แล้วแหละ แต่เทนชินฮังก็ยังไม่วางใจนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจพลาดเหมือนคราวก่อนก็ได้ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆฮะกองทัพฟรีเซอร์ก็มาบุกอีกครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดแต่เทนชินฮังก็สามารถย้ายจิตกลับไปยังอดีตเพื่อแก้ไขได้เหมือนเดิมนะฮะหลังจากลองหลายรอบนะฮะเขาก็ค้นพบว่า หากย้ำฉารอดตายนะฮะอนาคตที่จะโดนฟรีเซอร์มาบุกโลกเนี่ยจะเป็นแบบนั้นตลอด นั่นจึงทำให้เทนชินฮังนะฮะปล่อยย้ำฉาไปตายด้วยฝีมือของไซไบแมน และก็โลกก็ไม่โดนฟรีเซอร์มาบุกนะฮะเรื่องราวดำเนินไปจนถึงช่วงที่โกคูไปต่อสู้ที่ดาวนาเมกเทนชินฮังที่ใช้ตาทิพย์ดูอยู่ที่โลกนะฮะคอยสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นที่ดาวนาเมกตลอดเวลา ผลปรากฏว่าพวกโกคูนะฮะโดนฟรีเซอร์ฆ่าตายคาดาวนาเมกจนหมด เทนชินฮังเลยคิดในใจว่า what the fuck ตูพลาดอะไรไปอีกแล้วงั้นเหรอ หลังจากหาข้อผิดพลาดอยู่นานนะฮะผลปรากฏว่าถ้าหากอยากจะให้โกคูชนะฟรีเซอร์ได้นะฮะเขาเนี่ยจะต้องตายในศึกเบจิต้าพร้อมกับคนอื่นๆ เทนชินฮังเลยคิดในใจว่าเออตายก็ได้ว่ะเขาเลยย้อนจิตกลับไปให้นัปปะเนี่ยฆ่าตายแบบง่ายๆ และคอยจับตาดูการต่อสู้บนดาวนาเมกนะฮะทุกอย่างราบรื่นมาตลอดจนถึงช่วงโกคูเนี่ยจะเป็นซูเปอร์ไซย่าตอนนี้เนี่ยฟรีเซอร์จะต้องยกคูริลินขึ้นฟ้า และก็ไประเบิดตายบนฟ้า โกคูจะต้องโกรธและเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ในที่สุด แต่ที่พีคก็คือฟรีเซอร์นะฮะดันเลือกหยิบโกคูไประเบิดตายรายแรก นั่นจึงทำให้ทุกคนเนี่ยตายห่ากันหมดอีกครั้งหนึ่งเทนชินฮังตะโกนลั่นด้วยความหงุดหงิดบนดาวของท่านไคโอนะเขาลองตรวจสอบอีกครั้งว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นได้ ผลปรากฏว่าหากอยากจะให้โกคูนะฮะเป็นซูเปอร์ไซย่าเขาจะต้องกอดย้ำฉาเมื่อวันก่อน เทนชินฮังเลยย้อนกลับไปเมื่อวันก่อน แล้วก็กอดย้ำฉาแบบงงๆนะฮะแม้ว่าย้ำฉาจะไม่รู้ว่าเพื่ออะไร แต่นั่นก็ทำให้โกคูนะฮะสามารถชนะฟรีเซอร์ และก็ได้เป็นซูเปอร์ไซย่าหลังจากคืนชีพขึ้นมานะฮะในขณะที่เทนชินฮังเนี่ยกำลังนอนอยู่ เขาได้ฝันถึงยักษ์สี่แขนที่เขาได้เห็นเมื่อหลายปีก่อน เจ้ายังใช้พลังของตาที่ 3 ได้ไม่เต็มที่ ถ้าเป็นอย่างนี้ อนาคตของเจ้าก็จะพบกับความล่มสลาย เทนชินฮังสะดุ้งตื่นนะฮะหายใจหอบแรง การล่มสลายงั้นเหรอ เทนชินฮังคิดในใจ ทุกอย่างดำเนินมาจนถึงช่วงฟิวเจอร์ทรังส์มาเยือนนะฮะ เทนชินฮังรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น และก็พยายามอ่านอนาคตจากจุดๆนี้ ภาพที่เขาเห็นก็คือโกคูนะฮะโรคหัวใจกำเริบ และโดนหมายเลข 19 เล่นงาน แต่เบจิต้าเนี่ยก็จะมาช่วยไว้ได้ทันนะฮะ พอวันที่ 19 และก็ 20 เนี่ยบุกทำลายเมืองจริงๆนะฮะ โกคูก็แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วก็โดนหมายเลข 19 ในนิมิตเนี่ยเล่นงานตามที่เห็นเลย ทุกอย่างออกมาเป๊ะมากนะฮะ จนกระทั่งโกคูเนี่ยกำลังโดนดูดพลังอยู่ เทนชินฮังเลยหันซ้ายหันขวาว่าเมื่อไหร่เบจิต้ามันจะออกมาช่วยโกคูวะ แต่ผลปรากฏว่าแม้ว่าจะรอไปนานแค่ไหนเบจิต้าก็ไม่ปรากฏตัวนะฮะ จึงทำให้โกคูเนี่ยต้องตายเพราะว่าหมายเลข 19 ดูดพลังจนตัวแฟบไปเลย What the fuck เทนชินฮังโมโหอีกแล้วนะฮะเขารีบหาจุดบกพร่องอีกครั้ง ว่าอะไรทำให้ผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้ ผลปรากฏว่าเบจิต้านอนตื่นสาย เพราะว่าเอาแต่ซ้อมนะฮะวิธีแก้ก็ง่ายมากก็คือไปเตือนเบจิต้าว่ามึงอย่านอนดึก หลังจากย้อนกลับไปแก้ไขนะทุกอย่างก็ออกมาโอเคตามที่เห็นในนิมิตจนถึงช่วงหมายเลข 17-18 ได้ตื่นขึ้นเทนชินฮังพยายามส่องอนาคตว่าทางไหนดีที่สุดนะฮะภาพที่เห็นก็คือเขาเนี่ยควรจะแพ้การต่อสู้ครั้งนี้นั่นจึงทำให้เทนชินฮังจำใจโดนหมายเลข 17 กระทืบจนสลบไปหลังได้สติกลับมานะฮะก็ส่องอนาคตต่อคราวนี้นะฮะภาพที่เห็นก็คือเซลล์ที่ดูดกลืนหมายเลข 17 ได้เทนชินฮังจึงพยายามเช็คให้ดีว่าหากหมายเลข 17 โดนดูดกลืนเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะแต่พอถึงช่วงนั้นจริงๆเนี่ยคนที่ดูดกลืนเข้าไปกลับเป็นหมายเลข 18 เทนชินฮังจึงไม่แน่ใจว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันจะดีหรือว่าร้ายจึงต้องดูต่อไปก่อนหมายเลข 17 ที่เห็นน้องสาวตัวเองโดนดูดกลืนเข้าไปด้วยฝีมือของเซลล์นะก็เลยโกรธมากแล้วก็เข้าไปสู้กับเซลล์จึงทำให้หมายเลข 17 โดนดูดไปอีกคนหนึ่งทันทีเลยเซลล์จึงได้ร่างสมบูรณ์และนั่นก็เลยทำให้เบจิต้าที่พกความมั่นใจเต็มเปี่ยมหลังจากออกมาจากห้องกาลเวลาโดนกระทืบโดยไม่ได้โชว์เท่เลยเทนชินฮังลองเปรียบกับตอนที่หมายเลข 17 โดนดูดเข้าไปก่อนซึ่งดีกว่าเยอะมากนั่นก็เพราะว่าหมายเลข 18 จะหนีไปได้พร้อมกับหมายเลข 16 นะฮะแล้วก็ทำให้เซลล์เนี่ยยังไม่เป็นร่างสมบูรณ์ในทันทีตอนนั้นแต่เขาก็ต้องกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันพลาดก่อนเพราะว่าตอนนี้เส้นทางเนี่ยมันเดินมาที่หมายเลข 18 โดนดูดไปก่อนไงฮะนั่นก็คือเขาจะต้องกอดย้ำชาอีกครั้งก่อนที่จะมาบ้านผู้เฒ่าเต่านะฮะเทนจินฮังเลยก็เลยถอดจิตกลับไปอดีตเล็กน้อยแล้วก็สวมกอดย้ำฉาครั้งที่2นะฮะจนทำให้ย้ำฉาเนี่ยคิดอะไรไม่ออกแล้วว่าทำไมต้องมากอดตัวด้วยแต่ทุกอย่างก็ออกมาเป็นตามแผนนะฮะเทนชินฮังเนี่ยตามดูความเป็นไปของอนาคตภาพที่เห็นก็คือโกฮังนะฮะที่เป็นซูเปอร์ไซย่า2เนี่ยต้านพลังแพ้เซลล์แล้วก็โลกโดนทำลายอีกภาพหนึ่งก็คือภาพที่โกฮังนะฮะเป็นซูเปอร์ไซย่า2แล้วก็ชนะเซลล์ลงได้ คราวนี้นะฮะการไปยังเส้นทางที่รอดเนี่ยเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายและนี่เป็นครั้งแรกที่เทนชินฮังนะฮะไม่รู้วิธีแก้ไขอนาคตเลยเซลล์เกมนะฮะดำเนินไปจนถึงช่วงที่โกฮังสู้กับเซลล์ทั้งสองทางเนี่ยคือมันเหมือนกันมากแต่ว่าจะมาต่างกันตรงที่ผลแพ้ชนะเท่านั้นนั่นจึงทำให้เทนชินฮังเนี่ยต้องรอลุ้นเอาเองในจุดนี้แต่ผลปรากฏว่าโกฮังเนี่ยดันแพ้เซลล์นะฮะและโลกก็โดนทำลายเทนชินฮังพยายามลองทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขจุดนี้นะฮะแต่ไม่ว่าจะพยายามยังไงเนี่ยมันส่งผลแค่เล็กน้อยเท่านั้นและมิอาจที่จะแก้ไขศึกในครั้งนี้ได้เลยนั่นจึงทำให้เทนชินฮังนะคิดถึงคำพูดของยักษ์สี่แขนนะฮะที่ว่าเขานั้นยังเข้าไม่ถึงพลังที่แท้จริงของดวงตาที่3เทนชินฮังเลยพยายามนั่งสมาธิจนเกิดนิมิตขึ้นมา เขาจึงถามยักษ์สี่แขนว่าต้องทำยังไงถึงจะช่วยโลกได้ในคราวนี้ ตาที่3ของเจ้ามันเป็นเพียงตัวช่วยอย่างหนึ่งเท่านั้นที่สำคัญที่สุดคือการใช้พลังของเจ้าต่างหากล่ะยักษ์สี่แขนได้กล่าวขึ้นมา สำคัญที่สุดคือตัวข้าเองงั้นเหรอ เทนชินฮังพูดพร้อมตื่นจากภวังค์นะฮะ ในที่สุดเขาก็ได้เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของตาที่ 3 เทนชินฮังนะฮะใช้พลังของดวงตาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่ใช่เพื่อมองอนาคตนะฮะแต่ว่ามองกลับไปยังอดีต อดีตที่ห่างไกลไม่รู้ว่ากี่ร้อยล้านปีก่อนนะฮะภาพที่เทนชินฮังเห็นก็คือยักษ์สี่แขนนะฮะที่ทรงพลังมาก และเขาก็คอยใช้ตาที่3เนี่ยจับตาดูอดีตว่ายักษ์สี่แขนเนี่ยใช้พลังยังไงในอดีตนะฮะจนกระทั่งเทนชินฮังรู้และก็เข้าใจในการใช้หลักพลังที่แท้จริงแล้ว เปิดเส้นทางใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่สามารถที่จะกำหนดชะตาได้ อีกครั้งในศึกเซลเกมนะฮะโกคูคิดที่จะขึ้นไปบนเวทีเพื่อต่อสู้กับเซล แต่กลับต้องชะงักเพราะว่าการมาของเทนชินฮังที่แปลกออกไป ทุกคนเนี่ยไม่สามารถจับพลังของเทนชินฮังได้เลยนะฮะแถมตอนนี้เนี่ยเทนชินฮังเนี่ยมีสี่แขน ตัวสีน้ำเงิน แล้วก็มีออร่าสีทองคำขาวสว่างสดใสออกมาทรงฉันจะขอเป็นคนจัดการเซลเอง เทนชินฮังกล่าวขอร้องนะฮะโกคูที่เข้าใจดีจึงมอบเซลให้เทนชินฮังจัดการ เทนชินฮังทำการปะทะกับเซลนะฮะแต่ไม่นานเนี่ยเซลก็ตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าเซลจะพยายามขนาดไหนนะฮะแต่ก็ไม่อาจโจมตีโดนเทนชินฮังเลยแม้แต่น้อย กลับกันการโจมตีของเทนชินฮังเนี่ยเข้าจุดตายทุกดอก พอกันทีฉันจะส่งแกไปที่โลกหน้าเดี๋ยวนี้แหละ เทนชินฮังประกบมือทั้งสองข้างและพูดว่า God คิโคโฮปืนใหญ่พลังจิตที่ผสานปราณของเทพเข้าไปนะฮะยิงใส่เซลล์อย่างรุนแรงจนสามารถลบเซลล์หายไปจากลานประลองได้ในพริบตาเดียว ทุกคนต่างดีใจกับการปราบเซลล์ได้นะฮะ แต่ว่าจู่ๆซีโนโกคูแล้วก็ซีโนเบจิต้าก็ได้ปรากฏตัวออกมา พวกเขาก็คือสายตรวจกาลเวลานะฮะที่จะคอยแก้ไขอดีตที่บิดเบี้ยวให้กลับมาเหมือนเดิมด้วยคำสั่งของโครโนอา การกระทำของเทนชินฮังนั้นจึงเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องแก้ไข เทนชินฮังนะฮะแม้ว่าจะยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เนี่ยเขาทำเองอะแหละ แต่จะหากว่าจะให้เขาทนดูคนที่เขาแคร์เนี่ยต้องตาย เขาก็ขอจะทำมันต่อไปก็แล้วกัน เมื่อคุยกันไม่ลงรอยนะฮะทั้งสองจึงคิดที่จะยุติเรื่องราวทั้งหมดด้วยความรุนแรงซีโนโกคูและก็ซีโนเบจิต้าได้ทำการฟิวชั่นกันด้วยโปตาร่ากลายเป็นเบจิโต้ซูเปอร์ไซยา4เข้าต่อสู้กับเทนชินฮังนะฮะการปะทะของทั้งคู่นั้นสั่นสะเทือนไปทั่วโลก แต่ฝ่ายที่ได้เปรียบก็ยังคงเป็นเทนชินฮัง เพราะว่าหลังจากที่เข้าถึงตาที่ 3 อย่างถ่องแท้นะฮะพลังของเทนชินฮังเนี่ยยังเทียบเคียงได้ถึงเหล่าเทวดาเลย นั่นจึงทำให้เบจิโต้ในร่างซูเปอร์ไซยา4นะฮะไม่ใช่คู่ต่อสู้ และก็พ่ายแพ้ไปก่อนที่จะหมดเวลาฟิวชั่นด้วยซ้ำหลังจากเทนชินฮังได้รับชัยชนะนะฮะจู่ๆทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยก็เริ่มที่จะสลายหายไป เนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ครั้งแล้วครั้งเล่าของเทนชินฮังนะฮะมันส่งพลังงานบางอย่างออกมา พลังงานที่ว่านั่นทำให้สมดุลของมิติและเวลานั้นเสียหายนะฮะทำให้เทนชินฮังเข้าใจแล้วว่าทำไมเบจิโต้ถึงพยายามจะหยุดเขา นั่นก็เพราะว่าถ้าหากเทนชินฮังยังทำต่อไป ทั้งจักรวาลเนี่ยก็จะล่มสลายหายไปเลย เบจิโต้ที่บาดเจ็บจึงพูดขึ้นมาว่า ตอนนี้เนี่ยมันยังทันเวลาอยู่นะ เทนชินฮังพยักหน้าตอบนะฮะ แล้วก็ใช้พลังของตาที่ 3 เป็นครั้งสุดท้าย ส่งจิตของตัวเองกลับไปในศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ 23 นะฮะ หลังจากนั้นก็ทำการผนึกพลังของตาที่ 3 ไว้ รวมถึงความทรงจำในอนาคตที่เขาพบเจอมาอย่างถาวร แม้ว่าเขาจะไม่รู้แล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไงอีกนะฮะ แต่เขาก็เชื่อว่าแม้ว่าจะปล่อยให้ชะตากรรมเนี่ยมันไหลไปในแบบของมัน พวกโกคูจะต้องปกป้องโลกคราวนี้ได้แน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ What if ของเทนชินฮังสำหรับเทนชินฮังนะผมมองว่าถ้าหากพลังของตาที่ 3 ตื่นจริงเนี่ยพลังเนี่ยมันควรที่จะเทียบเคียงกับเหล่าเทวดาฮะเอาง่ายๆก็คือโคตรเก่งอะ่ะเพียงแต่ว่าการมีอยู่ของเขาเนี่ยมันฝืนกฎธรรมชาตินะฮะนั่นจึงทำให้ไม่ควรที่จะมีอยู่น่าจะดีกว่า เพราะว่าถ้าหากว่ามีเนี่ยจักรวาลมันรับไม่ไหวนะก็เลยจะเป็นต้องปิดผนึกพลังนั่นไว้ ก็ประมาณนี้แหละฮะถ้าหากจะให้พูดแบบสมเหตุสมผล เอาไว้มาเจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ